กลับเข้าสู่รายการเยาวชนคนเก่งค่ะ กับช่วงเปิดใจคนเก่งค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ เราก็มีน้องเยาวชนคนเก่งถึง 2 คนเลยที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ค่ะ
อืม ใช่ครับ
มารู้จักกับน้องๆเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฤทัยชนกต้นสวรรค์นะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนแก่นทองอุปถัมภ์ค่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นน้องน้ำหวานค่ะ
น้องน้ำหวาน เมื่อกี้น้องจะส่งมาอยู่แล้วอ่ะ
เออ
คนต่อมาครับ
ก็ดูควรจะต้องเรียกชื่อจริงตลอด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาณัฐศิริพันธ์นะคะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อต้นข้าวค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนแก่นทองอุปถัมภ์ค่ะ
ต้นข้าวกับน้ำหวาน
ค่ะ จะบอกว่าความที่เป็นต้นข้าวและน้ำหวานเนี่ยมีความน่าสนใจ
ครับ จริงเหรอ
เพราะน้องสองคนนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่ารางวัลของเขาเนี่ย เขาทำให้พวกเราทั้งสองคนเนี่ยชิดซ้ายชิดขวาได้เลย
ไม่จริงเหรอจริงขนาดนั้นเลยเหรอโอ๊ยตายแล้ว
จริง ได้รับรางวัลอะไรมาบอกพี่เขาไป
ไหนเล่าก่อนรางวัลนะคะ
ได้รับรางวัลนักเรียนดีเด่นนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ
เฮ้ยอันนี้พี่ก็เคยได้
โอ้โห
นักเรียนดีเด่นนำชื่อเสียมาสู่โรงเรียน
<laughs> มีด้วยเหรอคะแบบนี้
<laughs> ไม่ใช่เหรอ ไม่มีไม่มี
ไม่มีเพราะว่าหนูไปทำอะไรมาทำไมถึงได้รางวัลนี้มาคะ
เพราะว่าหนูทำร่วมกิจกรรมต่างๆ แล้วทีนี้เขาให้
ครับ
เรารวบรวมกิจกรรมที่เราทำส่ง portfolio ไปที่สภาสังคมสงเคราะห์
อื
ค่ะ
ค่ะแล้วเราไปทำกิจกรรมอะไรมาที่เด่นๆพี่
ม ครับ
ได้ข่าวว่ามีอะไรที่เด็ดมากอย่างหนึ่ง
พูดสุนทรพจน์ค่ะ
จริงเหรอสุนทรพจน์พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะตอนนั้น
ตอนนั้นพูดเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุ
โอ้นี่
ผู้สูงอายุ
เหมาะกับพี่แพรมากเลยเนี่ย <laughs> เอาเหรอเหมาะกับพี่เหรอเออ
เหมาะกับพี่สายิตสิคะ เป็นยังไงคะต้องดูแลยังไงคะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าเราพูดในแง่มุมไหน
พูดในแง่มุมที่ท่านสอนให้เราใช้ชีวิต เขาใส่ใจอนาคตของเราอะ
อ๋อ
อ๋อก็คือคุณค่าของผู้สูงอายุนั่นเอง
อืม ใช่นะฮะก็เก๋มากก็คือพูดสุนทรพจน์แล้วก็รวบรวมผลงานจนทำให้กลายเป็นนักเรียนดีเด่นนะฮะ
อันนี้ก็คือ ไปส่ง portfolio เนาะคุณครู่ก็คัดเลือกมาเราก็ได้รับรางวัล
ใช ใช่ ถูกต้องอ่ะ
รู้คร่าวๆก่อนเดี๋ยวค่อยคุยมาแล้วคุยคนนี้ดีกว่าน้องน้ำหวาน
คร่าวๆก่อนอีกคนนึงดีกว่าครับ น้องน้ำหวานหนูได้รางวัลอะไรมาคะไหนอวดไปเลยอวดอ้างไว้ให้เต็มที่
ได้เข้าร่วมโครงการศูนย์ข่าวกรุงเทพมหานครอาเซียนค่ะ
เฮ้ย แล้วเราเข้าร่วมได้ยังไงอ่ะ
ก็จะมีพี่เขามาคัดเลือกที่โรงเรียนนะคะสอบกันเขาคัดเลือกแค่10ตำแหน่งอะค่ะ
ครับ อืม 10ตำแหน่ง
เราได้เป็นแบบมิส
ตำแหน่ง
อันดับหนึ่งอะไรอย่างงี้
<laughs> ไม่ตำแหน่งไหนเราได้ตำแหน่งไหนคะ
เขียนบทค่ะ
เขียนบท
อ๋อคำว่าตำแหน่งเนี่ยคือเขาจะมีหน้าที่
หน้าที่นะ
เหมือนใครที่แบบว่าเข้ามา ในการทำ production ตัวหนึ่งเนี่ยต้องมีเขียนข่าวมีเป็นพิธีกรเป็นตากล้อง
ครับ อืม ใช่ ตากล้อง ใช่
เราเขียนบททำไมถึงไปสนใจตรงนี้ได้ยังไงอะคะ
คิดว่าตัวเองน่าจะถนัดด้านเนี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
ก็เขียนสรุปพวก ท้ายบทเรียนอะไร
อ๋อเลคเชอร์บ่อยเพื่อนยืมไปลอกบ่อยยืมไปอ่าน
อืมใช่ ใช่ มือเขียนมือเขียน
เออแล้วพอเราได้คัดเลือกแล้วเราไปเข้าร่วมค่ายแล้วเขามีกิจกรรมอะไรอย่างไรบ้างเอ่ย
เออ
ก็จะให้เราทำหน้าที่ทั้ง10หน้าที่เลยอะค่ะเพราะว่าบางทีบางสถานการณ์บางหน้าที่เขาคนเขาไม่พร้อมเราก็ต้องทำแทน
ครับ
เหมือนเราถือกล้องเสร็จปุ๊บเราตั้งก็ปุ๊บถ่ายตัวเอง
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วกลับมากดอย่างนี้หรือเปล่า
เปล่าค่ะ
เออ
คือหมายถึงว่าทำวนๆไป
วนกันไปผลัดกันทำ
อ๋อเพื่อที่เราจะได้ทำเป็นหลายๆหน้าที่พี่สยิเราไปเป็นช่างภาพหน่อยไหม
อืม อะไรนะ
จะได้ทำเป็นหลายๆหน้าที่
ก็ดีอยู่นะคุณหน่วยก้านพี่น่าจะถือไฟมากกว่าตอนนี้
เอ
<laughs> เออนะฮะ
อ จะได้ทำเป็นหลายๆหน้าที่
จ้า
พอเราไปเข้าค่ายเขาก็ให้เราทำทุกๆหน้าที่พอเราทำเสร็จแล้วเขาให้เราทำอะไรต่ออีกไหมคะมีการผลิตผลงานอะไรไหม
ให้เราทำสกู๊ปข่าวค่ะได้คู่ประเทศกับประเทศลาวก็
ครับ
อ่า
ทำเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายวัฒนธรรมผ้าสิ้นของประเทศลาวค่ะ
อื
ตอนนี้เราก็มีสหายอยู่ประเทศลาว
ม สหาย
ประเทศลาวเขาเรียกประเทศลาวเขาเรียกเพื่อนว่าอะไรอ่ะ
ประเทศลาว สหาย
เรียก
ไม่ แต่จริงๆเนี่ยเมื่อกี้มีคนแอบกระซิบมาบอกว่าน้องน้ำหวานเนี่ยสามารถจะพูดภาษาลาวได้ด้วยนะ
เออเพราะว่าได้ไปจับคู่กับเพื่อนที่เป็นคนลาวไง
เออไหนลองพูดภาษาลาว ใช่ ไหนพูดให้พี่ฟังหน่อยสิคะ
เออ
สำบายดีคอยซื้อน้ำหวานเจ้า
อ๋อ
เจ้านี่ไม่ใช่ภาคเหนือเหรอ
สบายดีเขาเป็นคำสร้อยของคนลาวเหมือนกัน
เอาเหรอคนลาวก็ใช้คำว่าเจ้าเหรอคะ
เออ
ค่ะ
สบายดีคอยซื่อ
แล้วเวลาเรียกเพื่อนอ่ะตรงอ่ะหรือเรียกแบบบักไซยิดอย่างเงี้ย
นี่ เออเขาเรียกยังไงเรียกยังไง
อ้ายซายิดค่ะ
อ่าแล้ว
แล้วอย่างพี่แพรล่ะ
เออ
เอื้อยแพรค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ ปลาบู่ทองหรือเปล่า
เออยิ่งเหมือนพี่เลยสงสารนะแม่ปลาบูอ้ายกับเอื้อยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เรียกผู้หญิงคือเอื้อยใช่ไหมครับเอื้อยแพร
ใช่เหรอ อ๋อ อ๋อนี่เราต้องไปถึงที่ประเทศลาวด้วยไหมคะว่าเราทำสกู๊ปข่าว
เออ
เปล่าค่ะไม่
หรือเขามาหาเรา
สกายคุยกันค่ะ
โอ้
อ๋อ
สกาย
แล้วพอเราคุยกันเสร็จปุ๊บทางเขานี่ก็ต้องทำสกู๊ปข่าวเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเขาทำก่อนหน้าเรา ค่ะแล้วเราก็ค่อยมาทำ
อืม
แล้วเวลาเรา Skype นี่ต้องเป็นกลุ่มด้วยไหมคะหรือว่าเราว่างเวลาไหนเราก็นัดเพื่อนเราก็ Skype แล้วก็ทำสกู๊ปข่าว
เป็นกลุ่มค่ะ
อืม
แล้วเราคุยกับเขาเนี่ยตอนนั้นกลุ่มของเราทำเป็นสกู๊ปอะไรเนี่ยลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยอยาก
เอออยาก
เกี่ยว
รู้จัง
รู้จัง
กับวัฒนธรรมของผ้าสิ้นนะคะก็จะถามว่าเขามีความภูมิใจอย่างไรในการใส่ผ้าสิ้นในทุกๆวันในการไปโรงเรียนหรือการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ
ครับ อื
ค่ะแล้วความน่าสนใจของสกู๊ปนี้น้องน้ำหวานคิดว่ามันอยู่ตรงไหน
ม
เกี่ยวกับลวดลายของผ้าการทอการกว่าจะได้มาเป็นผ้าสิ้นผืนหนึ่งนี่ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ
อืม
ก็จะเป็นลายที่สวยงาม
อืม
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วอย่างนี้คือเวลาที่เขาไปทำผ้าสิ้นเนี่ยเราจะเอาภาพมาจากไหนอะคะต้องไปถ่ายหรือว่าหาเอาในอินเทอร์เน็ต
ไปถ่ายทำที่บ้านครัวค่ะชุมชนบ้านครัว
อืม อืมจังหวัดอะไรครับ
อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ในกรุงเทพค่ะ
อ๋อจริงเหรอในกรุงเทพนี่เองเหรอ
กรุงเทพมีทำผ้าสิ้นด้วยเหรอคะ
เออ
มีค่ะเป็นผ้าทอค่ะ
อยู่ตรงไหนบ้านครัวอยู่ตรงไหนเอ่ย
เพิ่งรู้นะเนี่ย
อยู่แถวสนามกีฬาแห่งชาติ
อ๋อ
อ๋อตอนนั้นเราก็คือไปตรงสถานที่แล้วก็ไปถ่ายทำกันเลย
ครับ
ค่ะ
อือหือตอนนี้คลิปวิดีโอนี้มีการลงอยู่ใน YouTube ไหมคะ
ยังค่ะยังไม่มีการเผย
ยังใช่ไหม
อืมแสดงว่าเพิ่งทำเป็นโครงการไป
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวมาเจาะลึกกันอีกหนึ่งสาวกันด้วยดีกว่านะครับนั่นก็คือน้องต้นข้าวนะครับที่จะมาพูดคุยกับเราอ่ะเมื่อกี้เรายังพูดคุยกันบอกว่าเรามีการทำ
อืมค่ะ ค่ะ
portfolio ส่งเข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็เขาก็จะคัดเลือกคิดว่าเราได้ความโดดเด่นอะไรที่ทำให้เขาคัดเลือกให้เรากลายเป็นนักเรียนดีเด่น
ทำกิจกรรมหลายอย่างมั้งคะแล้วก็
อืม
พอหนาสุด
อ่าเออ
อืมจริงๆหนูยัดกระดาษหนา
ทำกิจกรรมหลายอย่างคือกินข้าวไปด้วยดูหนังไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วยอย่างนี้เหรอเอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ๆเป็น multiple อ่า
<laughs> อ่ะคิดว่ากิจกรรมอะไรที่เรารู้สึกว่าโดดเด่นจนเขาต้องคัดเลือกครับน้องต้นข้าว
ก็พูดสุนทรพจน์นี่แหละค่ะ
อืมใช่ไหมที่มีความโดดเด่น
เพราะว่าหนูได้ที่หนึ่ง พูดสุนทรพจน์ได้ที่หนึ่งจากสภาสังคมสงเคราะห์
อ๋อเออของประเทศเลยนะ
ก็คือของประเทศเลยนะนี่เป็นระดับชาติเลย
ใช่
อ่า
โอ้ไม่ธรรมดานะครับแล้วหลังจากที่จบโครงการมาแล้วได้รางวัลมีการไปรับรางวัลใช่ไหมครับไป
อืม
ใช่ค่ะ
รับรางวัลกันที่ไหนครับ
ที่สภาสังคมสงเคราะห์เลยค่ะ
แล้วในงานมีแขกมาร่วมงานเยอะแยะมากมายตื่นเต้นไหมวันนั้น
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหมพ่อแม่ภูมิใจมากไหมอ่ะ
ภูมิใจค่ะ
ท่านว่าไงบ้าง
แม่บอก <laughs> ชอบให้หนูพูดเขาบอกอยากให้หนูเป็นพิธีกร
อืม อ๋อคือแม่ก็บอกว่าอยากให้เราเป็นพิธีกรเหมือนกัน
อ๋อ แล้วเราโตขึ้นเราอยากเป็นอะไรคะทำงานอะไร
ก็พิธีกรหนูก็ชอบนะคะ
เอ
เออ
อมีการแบบว่าถ่อมตัวนี้พิธีกรหนูก็ชอบนะคะไม่ได้ค่ะเราจะต้องหนูอยากเป็นพิธีกรค่ะ
ใช่ใช่ เดี๋ยววันหลัง เออ ไม่เป็นไร
มันคือความฝัน
เดี๋ยววันหลังเทปหน้าน้องแพรไม่ว่างเดี๋ยวชวนน้องต้นข้าวมาเออนะฮะ
อ่าเอาน้องต้นข้าวมานะคะมานั่งจัดรายการดูเออแล้วอย่างในเวลาเราไปทำกิจกรรมแบบนี้พี่อยากรู้ว่าเวลาเราไป
<laughs> นั่นน่ะสิครับ
ประกวดแบบโดยเฉพาะอย่างสุนทรพจน์เนี่ยมันจะต้องใช้ความกล้ามากๆต้องมีความจำด้วย
อืม ใช่ โอ้
เรามีเคล็ดลับในการฝึกซ้อมยังไงมีในเรื่องของการฝึกนี่มีใครเข้ามาช่วยเราบ้างในการฝึกซ้อม
ก็มีคุณครูภาษาไทยเขา
ครับ
ให้แบ่งเป็นวรรคเป็นวรรค
อ
อืม
แบบแต่ละเนื้อความอะค่ะ
ืม อ
ครับ
แบืบเข้าใจทีละวรรคก่อน
ม
อื
อืมค่ะคือว่ามีคุณครูเข้ามาสอน
ม
แล้วเรามีเทคนิคส่วนตัวของเราไหมคะ
ก็ อาจจะ พูดบ่อยๆมั้งคะ
อ
ท่องบ่อยื
ม
ใช้เวลาซ้อมนานไหมเอ่ย
ๆก็ไม่ค่อยนานนะคะ
แล้วตอนนั้น
อืมแสดงว่าความจำดี
บทความของสุนทรพจน์ที่เรานำไปแข่งขันเนี่ยคือเราเป็นคนเขียนเองหมดเลยทุกถ้อยคำเลยไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ครับ
ได้มาจากพระอาจารย์
อ๋อพระอาจารย์นี่คือใครยังไงครับ
อืม มีการ
เล่นของ
เล่นของด้วย
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
พระอาจารย์ที่เป็น พระสงฆ์อะค่ะบวช
ครับ
อ๋อคือท่านเป็นพระอาจารย์ที่เข้ามาสอนในโรงเรียนหรือเปล่าอ๋อ
ใช่
อืมแล้วคือท่านก็เลยแนะนำมาก็ได้เขาโครงเรื่องมาแล้วเราก็มาเกลาคำเกลาอะไรกันแล้วก็นำไปประกวดใช่ไหมโอ้โหแจ่มมาก
ใช่ค่ะ
ยังพอจำได้อยู่ไหมคะอยากจะให้เราลองสักท่อนหนึ่ง
เออพอจำได้ไหม
แต่พี่สายต้องถือไมค์ให้น้องนะเพราะว่าสุนทรพจน์เนี่ยเขาจะต้องมีมือ
น้องบอก อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ไหมคะ
<laughs> จำได้ไหมพอจำได้ไหม
เอ้ยยังพอจำได้ไหม
สักประโยคนึง
ไหนลองแนะนำตัวแบบ
เออแบบสุนทรพจน์ดูพี่ขออนุญาตถือไมค์ให้นะคะ
สุนทรพจน์ดู อ่า
เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวกัญญาณัฐศิริพันธ์
อ
อ่าคือต่างไปเลยจากตอนแรกหนูยังพิธี
ื ม ได้อยู่นะเออ ใช่
สวัสดีค่ะกราบเรียนอย่างนี้นะคะจิกกล้องเลยเมื่อกี้
ใช่ <laughs> อ่ะ แต่เดี๋ยวก่อนต้นข้าวถือคืนด้วย <laughs> ใช้พี่เลยนะเออ
คือมีความมั่นใจขึ้นมาเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ยากให้หนูแบบเวลาจริงถ้าเราพูดในวันในการใช้ชีวิตทั่วไปเป็นสุนทรพจน์พี่สายิตคะ
ใช ปกติ มันก็ดูจริงจังไปนะแพรจริงจังไปจริงจังไป
เอาเหรอจริงจังไปเหรอแต่ชอบที่น้องพูดชัดแล้วก็พูดเสียงดังชัดเจน
อืมนะฮะ
ค่ะแล้วก็ความฝันก็อยากเป็นพิธีกรด้วย
ถูกต้อง
อ่ะเดี๋ยวมาคนนี้บ้างดีกว่า
น้ำหวาน
ถ้าอ๋อเรามีเคล็ดลับอะไรในการที่เราอยากสมมุติเราอยากจะได้รับคัดเลือกเข้าไปร่วมโครงการแบบนี้เห็นบอกว่ามีแค่10ตำแหน่ง
ครับ
เรามีเคล็ดลับไหมก่อนที่เราจะไปเข้าคัดเลือกหรือว่าเล่นของหรือว่าอะไร
บ้างค่ะ
เล่นของหรือเปล่า
ก็ จะเป็นการเข้าท่องเว็บมั้งคะท่องเว็บไปแบบ ศึกษา
ท่องเว็บคือยังไงวอเอะบอเว็บอย่างเงี้ยเหรอ
ชอบคำศัพท์เขามาก
<laughs> ท่องเว็บ
คือ surf the internet แต่ว่าคือท่องเว็บคือเหมือนหลุดเข้าไปใน
<laughs>
time machine แล้วก็ท่องไป
ใช่ใช่ ท่องเว็บอ๋อ
Google อะไรอย่างเงี้ยนี่ท่องเว็บคือท่องเว็บของเขาเออภาษาสวยภาษาน่ารักจังเลย
คือ เออ เออ ท่องเว็บ
ใช้คำว่าท่องเว็บอ่า
ไปศึกษาเกี่ยวกับ หน้าที่ของ เขียนบทว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างอะค่ะ
อืมแล้วหน้าที่ของคนที่เขียนบทต้องมีหน้าที่อะไรบ้างคะ
อืม
ก็ต้อง
อืม
ได้ข้อมูลมาจากผู้สืบค้นข้อมูลก่อนแล้ว
อืม
เราก็นำ ศึกษาประเด็นแล้วก็เอามาตกลงกับเพื่อนอีก9ตำแหน่งอะค่ะ
ครับ
ว่าจะกำหนดหัวเรื่องอะไรยังไงแล้วก็เขียนเรียบเรียงแล้วก็เอาไปขัดเกลากันนะคะ
อืม อืม
ค่ะเขามีขั้นตอนเนาะในส่วนของการที่เราเข้าไปทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ใครที่เป็นคนสนับสนุนเราบ้าง
ใช่ ครับ
ก็มีคุณครูอาจารย์แล้วก็พี่ๆศูนย์ข่าวเยาวชนแล้วก็คณะ
เออ
ศึกษาค่ะ
เขาสนับสนุนอย่างไรอย่างโรงเรียนเนี่ย
อืม
หรือเขาให้เราลาเรียนไปท่องเว็บหรือยังไง
ไม่ใช่ค่ะก็ของโรงเรียนนะคะเขาก็จะติวให้เราค่ะ
<laughs> อืม
มีติวเลย
ค่ะแล้วก็เราไปฝึกมาค่ะ
ก็คือมีคุณครูเป็นที่ปรึกษาคอยสอนแล้วก็หลังจากนั้นน้องๆเนี่ยก็ไปฝึกมาเนาะแล้วก็เอาความรู้ตรงนี้เนี่ยเข้าไปในการร่วมกิจกรรมในโครงการ
อืม ใช่ ครับ อืม
ค่ะ
ค่ะประโยชน์ที่ได้รับ
ก็ได้ความกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะได้มีความกล้าคิดกล้าทำนะคะ
อืม อืมนะฮะ
ส่วนใหญ่จะได้เรื่องความกล้าแสดงออก
ใช่นะครับอ่ะมาพูดถึงน้องอีกหนึ่งคนด้วยต้นข้าวพี่อยากจะรู้ว่าแน่นอนเห็นทำกิจกรรมเยอะไปประกวดต่างๆนานามากมายแบบนี้หนังสือก็ต้องเรียนแล้วตอนนี้ม.5 แล้วใช่ไหมคะม.4 ม .4 ใช่ไหมก็ถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อด้วยมีการแบ่งเวลากันยังไงบ้างอ่ะอยากรู้ว่าเวลาเรียนกับเวลาทำกิจกรรมเราแบ่งเวลากันยังไงคะ
ม .4
ก็ถ้าเกิดเวลาไปทำกิจกรรมนะคะ ก็จะมาตามงานถามงานกับเพื่อนค่ะแล้วก็กลับไปอ่านเองที่บ้านบ้าง
อืมอืม อืมแล้วกลับมาอ่านเองที่บ้านบ้างแล้วอยากจะรู้ว่าเราได้ประโยชน์อะไรบ้างกับการทำกิจกรรมมากมายขนาดนี้จนนี่แหละได้รางวัลมา
เราสามารถนำผลงานของเราไปต่อเข้ามหาลัยได้ในอนาคตอะ
โอ้เฮ้ยอันนี้หลายคนลืมนึกนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์ข้อต้นๆเหมือนกันในเรื่องของการทำกิจกรรมในรั้วโรงเรียนมัธยมพอเก็บรวบรวมผลงานเนี่ยนอกจากจะได้รางวัลแบบนี้แล้วยังสามารถมีผลดีๆต่อการต่อในมหาวิทยาลัยอีกด้วยโอ้
เป็นหนึ่งองค์ประกอบในการคัดเลือกเนาะน้องๆเวลาที่เข้าไปสอบเขาก็จะเห็นว่าเด็กคนนี้ชอบในด้านนี้โดยเฉพาะ
ใช่ เออ
อย่างเรานี่มีในเรื่องของการกล่าวสุนทรพจน์เนาะแล้วก็อยากเรียนในด้านนิเทศศาสตร์ด้วย
ถูกต้อง ใช่นะฮะโห
ก็ขอให้น้องได้เรียนในด้านนั้นเนาะ
แจ่มแมวมากๆเลยนะฮะ <coughs>
ค่ะอย่างเราล่ะน้องน้ำหวานอยากให้ฝากถึงน้องๆเยาวชนที่ชมอยู่อยากเก่งเหมือนเราเรามีเคล็ดลับอะไรบ้างที่เราจะเป็นเยาวชนคนเก่ง
ครับ อืม
ก็อยากจะฝากให้แบ่งเวลาให้ถูกอะค่ะว่ากิจกรรมก็ถ้าสำคัญก็ต้องกิจกรรมก่อน
ครับ
การเรียนก็ ต้องขยันตามงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ก็คือบางครั้งที่เรามีกิจกรรมที่เร่งด่วนเนาะเรื่องเรียนเราก็ต้องมาตามงานคือต้องไม่ทิ้งเนาะ
ืม ครับ
ก็ให้แบ่งเวลาให้ถูกต้อง
อืม
ค่ะ
นะฮะอ่ะแล้วเราล่ะฝากถึงหน่อยจะเป็นเยาวชนคนเก่งต้องเป็นแบบไหนคะน้องต้นข้าว
ในส่วนของ
เป็นแบบที่เราชอบดีกว่าค่ะ เราทำในสิ่งที่เราชอบมันก็จะออกมาดีหมดแหละค่ะ
โอ้โหอันนี้จริงนะ
ดีเลยก็คือให้ดูว่าเราชอบอะไรมีความสุขในการทำกิจกรรมแบบไหนอย่างเราชอบพูดชอบเป็นพิธีกรเนาะก็คือให้ทำกิจกรรมในสิ่งที่เราชอบเรามีความสุขก็จะทำออกมาได้ดี
ใช่แล้วครับ
ทำออกมาได้ดีค่ะ
แล้ววันนี้ครับคือน้องๆเยาวชนคนเก่งนะครับในช่วงเปิดใจคนเก่งที่โรงเรียนแก่งคอยอุปถัมภ์ในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณน้องๆสองคนด้วยครับที่เป็นเยาวชนคนเก่งมาให้สัมภาษณ์กับเราในวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เต็มอิ่มกันมาก ๆ เลยนะคะ กับโรงเรียนแก่นทองอุปถัมภ์นะคะ บรรยากาศที่ร่มรื่นเนาะมีต้นไม้นะคะ แต่ว่า
ฮะ
ตรงนี้ไม่มีต้นไม้สูงนะคะแต่โรงเรียนนี้เขาก็เน้นเรื่องการปลูกต้นไม้ด้วยนะคะเชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ยจะต้องมีต้นไม้ที่เป็นต้นใหญ่ๆเนาะเป็นความร่มรื่นให้กับโรงเรียนนี้แน่นอน
ใช่ ใช่ครับ แต่ว่านี่เนี่ยเป็นความสนุกเพียงสัปดาห์แรกเท่านั้นครับ สัปดาห์หน้าเราจะยังคงอยู่กันที่นี่กับโรงเรียนแก่นทองอุปถัมภ์ครับโหยยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวเลย ที่เราสองคนเนี่ยจะต้องตามไปเจาะตามไปสืบเสาะมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันค่ะ ในรายการเยาวชนคนเก่งค่ะ วันเสาร์เวลา 14:10 น.ถึง 15 นาฬิกาทาง MetroTV โทรทัศน์มหานคร โทรทัศน์ของคนกรุงเทพค่ะ
ใช่ครับ แต่วันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วครับ ช่องของเราเมืองหลวงของเรา ทุกเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นที่นี่ MetroTV โทรทัศน์มหานคร PSI ช่อง 221 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ